Nammon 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 เท้าใครเนี่ย แล้วจะยกขึ้นมาทำไม เท้าใครคะ ไม่เอานะ ไม่ดี เอาลงไปเลย ดู เอาเท้าลงค่ะ เอาเท้าลงค่ะ เอาเท้าลงเลยค่ะ เอา <laughs> เอาลงค่ะ เอาลงค่ะ
ค้าง
เอาลงค่ะ เอาลงเลยค่ะ
ค้างแล้ว
เอาลงเลยค่ะ ไม่ดี ไม่ดี หืม
อ๋อ
อย่าเอาแต่ใจนะวันเนี้ย ไม่ได้อยู่กับคุณยาย แต่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ ห้ามเอาแต่ใจ กระโปรงเปิดแล้ว กระโปรง Nammon เปิดแล้ว ปิดไว้ ปิดไว้ หืม หนูเป็นไร หนูเป็นไร หนูยังไม่คุ้นเคยเหรอ หนูยังไม่คุ้นเคยเหรอ หนูยังไม่ชินใช่ไหม พูดมา หนูยังไม่ชินใช่ไหม หนูยังไม่ชินกับห้องแม่ห้องพ่อใช่ไหม ชินอยู่แต่กับห้องคุณยายใช่ไหม เว้ย อ้าว อ้าว ก็ไม่คุยกัน อ้าว ตก ตกที่นอน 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 เอามันจะตกที่นอนแล้วนะคะ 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 เอา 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 หมุน หมุน ปิ้นเป็นลูกข่างไปเลย กลิ้งเป็นลูกข่างไปเลย เอา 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 เอาให้เต็มที่นอนไปเลยลูก เอาให้เต็มที่นอนไปเลยค่ะ เอาเลย เออ นั่นแหละ เอาไปอีก เอา เอาอีก เออ ไปอีก ไปอีก ไปอีกนู่นน่ะ ไปอีก เอาไป ไป เอา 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 โอ้ย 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 ว้าย เก่งจังเลยอ่ะเก่งจังเลย เอา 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 สิไห้หรือสิฮ้องนี่ <laughs> สิไห้หรือสิฮ้องนี่ฮะ Nammon Nammon คะ ว้าย เอ้ย คนอารมณ์ดี โอ้ย คนอารมณ์ดี คนอารมณ์ดี คันหูยิกยิก คนอารมณ์ดี คันหูยิกยิก พ่อว่าหนูนอนไม่เต็มที่ พ่อว่าหนูต้องไปนอน ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย